จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงด
ขอเสียงปรบมือและกรี๊ดดังๆต้อนรับ kangzen พัฒนพงษ์เลือดไท ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ วันนี้เวลาเราเหลือน้อย <laughs> ก็เดี๋ยวจะรีบพูดหน่อยแล้วกัน แต่ก็เคืองแสงไฟที่นี่อยู่เหมือนกันเนาะ ใครขึ้นมาหน้าดำหมดเลย ติงลี่หน้าขาวไหมครับ อ่า โอเค ใช้ได้ ก็วันนี้ได้รับเกียรติให้มาแชร์เรื่องรายได้นะครับ แต่ จะเขินๆอยู่นิดนึง เพราะว่าท่านด้านหลังนี่รายได้ สามสิบสี่สิบ ล้านกันทั้งนั้นเลยนะครับ ของติงลี่ยัง ยังจิ๊บจิ๊บอยู่ ก็เลยเขินนิดนึง ไหนวันนี้ใครมาในห้องนี้เพราะว่าอยากหารายได้เพิ่มนอกเหนือจากงานประจำบ้างครับ ไหนใครมาห้องนี้เพราะว่าอยากสวยอยากหน้าใสเพราะ kangzen ไหนใครมาห้องนี้เพราะอยากพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศทุกปี ไหนใครมาห้องนี้เพราะอยากให้ตัวเราและครอบครัวมีสุขภาพที่แข็งแรง ถ้าทุกท่านมาด้วยเหตุผลคร่าวๆเหล่านี้นะครับ ท่านมาถูกห้องแล้วครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคนที่ชวนท่านมาหน่อยครับ แต่ถ้าอยากได้จริงๆไอ้ที่พูดมาเมื่อกี้วันนี้ท่านต้องเปลี่ยนครับ ต้องเริ่มเปลี่ยนครับ ถ้ายังคิดเดิมๆพูดเดิมๆทำเดิมๆผลก็ต้องออกมาเดิมครับ คิดเดิมๆพูดเดิมๆทำเดิมๆผลก็ต้องออกมา คิดเดิมๆพูดเดิมๆทำเดิมๆผลก็ต้องออกมา ต้องเปลี่ยนครับ คือ มีเพื่อนหลายคนที่แบบบางทีก็บ่นอยากเปลี่ยนงาน แต่เขาก็ไม่เคยออกไปหาสมัครงานที่ไหนเลย ก็บ่นก็คือก็ได้แต่บ่นแต่ถ้าเราเห็นหลายๆคนบางทีพอจะสมัครทีก็อุ๊ยเดี๋ยวรอออกพรรษาก่อน จะสมัครทีอุ๊ยเดี๋ยวรอปีใหม่ก่อนพอจะเริ่มทำอุ๊ยเดี๋ยวรอสงกรานต์ก่อน ผมบอกไว้เลยครับจริงๆสงกรานต์ปีใหม่จริงๆมันไม่มีครับ มันมีแต่มืดแล้วก็สว่างสว่างแล้วก็มืดไปสามร้อยหกสิบห้าครั้งเราก็เลยเรียกมันว่าปีใหม่ เท่านั้นเอง ความจริงถ้าท่านจะประสบความสำเร็จใน kangzen ท่านต้องเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ครับ เปลี่ยนในห้องนี้ด้วย เพราะฉะนั้นออกไปนี้เราต้องทำยังไงรู้ไหมก็ต้องคิดใหม่ๆพูดใหม่ๆทำใหม่ๆผลถึงจะออกมา คิดใหม่ๆพูดใหม่ๆทำใหม่ๆผลถึงจะออกมา แล้วถ้าไม่สำเร็จล่ะ ก็ต้องคิดใหม่ๆพูดใหม่ๆทำใหม่ๆผลก็จะออกมา เดี๋ยวก็สำเร็จเอง เจ็ดปีที่แล้วผมมาอยู่ในห้องนี้เริ่มต้นเหมือนกันกับทุกท่านครับ คือผมก็เริ่มเหมือนกันผมก็มานั่งตบมือก็ตบแบบเออเออก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน อ่าจริงๆหลายหลายคนคิดว่าอ้าวก็ใช่สิก็ได้เดือนละแสนก็พูดได้สิจริงๆไม่ใช่ครับผมถามจริงๆวันที่ผมเซ็นใบสมัครผมมีลูกทีมไหมครับ แสดงว่าเราเริ่มเหมือนกันใช่ไหม แล้วผมเริ่มยังไง ไม่ได้ต่างกับท่านรูบี้เมื่อกี้เลยก็ออกไปทำหน้า present สินค้า ด้วยนี่ครับ ขับมอเตอร์ไซค์ ก็ทำ <laughs> อ้าวว่าหวยพี่บอกสองห้าศูนย์ จริงๆมันเป็นอดีตไปแล้ว <laughs> ก็เริ่มด้วยมอเตอร์ไซค์ก็ขับขับรถไปทำหน้านัดลูกค้ามาที่สาขาทำหน้าทำหน้าที่บ้าน นัดลูกค้าที่สาขาทำที่บ้านนัดที่สาขาทำที่บ้านนัดที่สาขาพาเข้าประชุม พาทำที่สาขานัดที่บ้านพาเข้าประชุม ทำอยู่แค่นี้หลายๆครั้งที่เจออุปสรรคไม่ได้ต่างกันเลยครับลูกค้าบ่นลูกค้าด่าเป็นเรื่องปกติบางทีสิวขึ้นก็โทรมาวีนจริงๆหลายครั้งบางคนพอลูกค้าโทรมาด่าปั๊บเลิก จริงๆถ้าสิวเขาขึ้นเนี่ยหมายความว่าเราจะไม่ได้เบนซ์ไหมครับ เกี่ยวไหม สิวขึ้นหมายความว่าเราจะไม่ได้บ้านไหม สิวเขาขึ้นมันเกี่ยวอะไรกับอนาคตของครอบครัวเราล่ะจริงไหมคือมันเป็นเรื่องปกติ <laughs> ก็ถามจริงๆเคาน์เตอร์แบรนด์ที่อยู่ตามห้างมีคนใช้แล้วสิวขึ้นไหม สินค้าส่วนใหญ่ของ kangzen เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้แล้วเห็นผลครับ ส่วนน้อยจริงๆที่จะไม่เห็นผล จริงๆก็คือให้เราทำใจให้มันเป็นปกติซะแล้วผมก็ทำอย่างเงี้ยอย่างต่อเนื่องบางครั้งลูกค้าบ่นลูกค้าด่าเราไม่สนนะเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมลูกค้าด่าใครรู้ไหม ด่าเรานะบ่นให้เรา แต่บังเอิญเราจะหาตังค์ให้แม่ให้แม่ไงเราจะหาตังค์ให้ครอบครัวเราทีนี้ลูกค้าด่าเราเราคือแต่เราจะหาตังค์ให้พ่อ คือมันไม่ได้ระคายผิวนะครับผมก็ทำอย่างเงี้ยต่อเนื่องปีหนึ่ง ออกรถกระบะ kangzen คือเป็นรูเป็นรูบี้สองสายนะตอนนั้นโบนัสสองหมื่นกว่าบาทอายุยี่สิบสาม ไฟแนนซ์มันปล่อยกู้เด็กจบใหม่อายุยี่สิบสามด้วยแล้วที่สำคัญอาชีพที่บอกคือทำ kangzen เอ้าแล้วตอนนั้นเก็บตังค์ได้แสนหนึ่งไปดาวแต่ว่ามันปล่อยกู้เฉยเลยตั้งห้าแสนกว่าแสดงว่าไฟแนนซ์เขาเชื่อถือในอาชีพ kangzen ไหมครับ ไม่ได้น้อยหน้าใครแล้วนะจริงๆแล้ว ขอ มีเครื่องนิดนึงพอดีพิธีกรเขาย้ายตำแหน่งกับย้ายที่เรียนให้ใหม่ <laughs> ก็ เมื่อกี้เป็นเอมอรอนป้ายแดง <laughs> จริงๆต้องบอกว่าเป็นคราวสตาร์ป้ายแดงนะครับ เดือน ก็ผมก็เปลี่ยนไปเรียน เอ็ม บี ไอ ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ จริงๆเรียน เอ็ม บี เอ ที่มขอ้าวบางคนบอกอ้าวทำไมเป็น director แล้วยังต้องไปเรียนต่ออีก มันมีหลายคนไหมครับที่เราออกไปสปอนเซอร์แล้ว ไม่อยากทำมาขายตรงกระจอกอย่างนี้มีไหม มันแบบอ๋อ โอ้ยอีปวช ก็บางบางทีแบบ เดี๋ยวเอ่อเธอเดือนมีนาจบ โทอาจจะพักสักหน่อยอาจจะต่อเอกเลยก็คือโชว์ให้ดูว่า เงินที่ใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์ที่เราเรียนต่อคือเรียนเอาเท่ถามจริงๆด็อกเตอร์เนี่ยเขาให้มาสมัคร kangzen ได้เงินเดือนตามวุฒิไหม ไม่ได้นะเรื่องเหมือนกันมีไม่มีอะไรเลยเรียนเอาเท่เรียนเอามันอ่ะโกโก้ทำไมอ่ะถูกไหมครับเพราะว่าเงิน เงินทุกบาททุกสตางค์ kangzen จ่ายหมดถูกไหมครับคือผมหาไม่ได้ทำมาหากินอย่างอื่นแล้วก็ใช้เงิน kangzen ทั้งหมดเลยในการเรียนบางคนอาจจะแบบบางคนก็อาจจะดูถูกอาชีพเราบอกพวกชอบขายของไม่ชอบ พอไปชวนทำ kangzen ชวนบอกไม่เด็ดขาดมันบอกเลยอีพวกนี้มันกินควายแล้วไม่ย่อย เดี๋ยวจะโชว์ว่าด็อกเตอร์ก็ทำ kangzen สำเร็จให้ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาบีบเวลาเวลาน้อยไปอย่างรวดเร็ว อันนี้เป็น อีกสองปีสองสองปีถัดมาสองปีถัดมานี่ ยังไม่ได้สร้างบ้านนะครับพอดีพ่อขับมอเตอร์ไซค์แล้วรถแกเสียแกก็เลยมา ให้อยากให้ลูกเห็นลูกโบนัสเดือนละแสนอยากให้ซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่ให้ก็เลยบอกพ่อไม่ต้องซื้อหรอกก็เลยเอากระบะคันนี้ให้พ่อแล้วตัวเองก็ไปซื้อคัมรี่คันนี้ครับล้านสาม มันนั้นเลย เสร็จแล้วก็ คืออีกปีที่สามปีที่สี่ก็ทำบ้านบ้านหลังนี้จริงๆไปไอ้โหลดออกมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับแบบบ้านจริงๆที่เขาเสนอขายไว้ในโครงการคือแปดล้านห้าแต่ว่าเอามาสร้างเองหลังนี้สามล้านห้าครับ แล้วก็อีกลืมบอกอีกอย่างนึง Crown Star หมาดๆเลยเดือนกรกฎา กรกฎาสิงหากันยาเดือนนี้เดือนที่สามแล้วนะครับโบนัสสองแสนหนึ่งหมื่นบาทครับผม ที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ได้อยากอวดนะครับไม่ได้โชว์อะไรก็เขาให้มาแชร์ก็ถือซะว่าใช้แบบสมฐานะ อ่าก็ตามตำแหน่งนะครับ อันนี้เป็น ท่องเที่ยวกับ kangzen นี่ทั้งเอเชียแล้วก็ยุโรปนะครับ คือ ท่านเข้าใจไหมว่าเวลาไปเที่ยวกับ kangzen ถ้าคนที่ไปแล้วจะรู้ว่าสนุกขนาดไหนบางคนเนี่ยทำแต่งาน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 เลิกงานก็กลับบ้านกลับบ้านก็ทำงาน ก็เลิกงานเสร็จกลับบ้านกลับบ้านเสร็จก็ออกมาทำงาน ก็ทำงานหาเงินทำงานหาเงินก็อยู่อย่างเงี้ยชีวิตครับ ท่านครับอีกไม่กี่ปีเราก็ตายกันแล้วครับ จริงๆครับ บางคนนะ ตั้งแต่เกิดจนตายฝรั่งเศสเบลเยียมเนเธอร์แลนด์ที่เราไปเป็นยังไงก็ไม่รู้ ไปเดินชายหาดลมสบายๆไปเดินช้อปปิ้งแบบมีความสุขไม่รู้ว่าเคยไหม คือ บางคนโอ้ขนาดไปทะเลยังนอนก่ายหน้าผากเลยจะไปทำไมก็ไม่รู้ถูกไหมครับคือ <laughs> อย่างมากก็เซ็นทรัล หลายหลายคนเนี่ยคือ เหมือนที่ท่าน director หลายท่านบอกคือเก็บเงินได้ก็ไม่มีโอกาสไปแต่ทำกับ kangzen ได้ไป สิ้นเดือนนี้วันที่สามสิบไปเกาหลี แล้วก็เดือนมีนาไปสิงคโปร์ ต่ออีกรอบหนึ่งเที่ยวกับ kangzen ล้วนๆครับ ดูคนนี้นะครับแม่ทีมคนนี้มองถนัดไหมครับ อันนี้ใครครับ <laughs> มีหลายคนบอกว่าเหมือนกบ <laughs> เฮโลนะครับอันนี้ผมได้มีโอกาสไปสัมผัสหิมะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ไปกับที่ไปกับ kangzen ทุกทริปไม่มีทริปไหนประทับใจเท่าทริปนี้ครับ มาเก๊าจูไห่ครับที่ประทับใจเพราะว่า พาพ่อกับแม่ไปด้วยครับ แล้วก็ภรรยาด้วยครับก็คือ พ่อกับแม่เนี่ย แกทำงานหนักไหมไม่ใช่ทำหนักอะไรก็ทำนาทำไร่เนี่ยแกจะชอบปวดหลังปวดเอวบางทีชอบไปนวดไปอะไรประจำแต่พอลงเครื่องที่สนามบินปั๊บเขาพาไปช้อปปิ้งแกวิ่งยังกับเด็กสิบห้าสิบหกนะครับ คือเวลาพาคนที่เรารักไปช้อปปิ้งมันมันมีความสุขจริงๆผมเชื่อนะครับอยากให้หลายๆท่านพาครอบครัวไปครับแล้วก็ปล่อยให้คนที่มันดูถูกเราพาพ่อมันไปเที่ยวสวนสัตว์ไอ้เลยเนี่ยเขาสวนกวางเนี่ยให้มันพาไปเขื่อนอุบลรัตน์ บางคนพาไปบ่อยจนแม่น่าจะเป็นละมั่งอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปกับ kangzen พาพาไปเที่ยวกับปีหน้าพาไปเกาหลีให้มันดูไหมครับ เอามีเทคนิคง่ายๆเอาก่อนลงไปนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ก็เทคนิคสามสามข้อครองตนครองคนแล้วก็ครองงานครับ ก็อยากให้ยึดถือไว้ครองตนครองยังไงประคับประคองกำลังใจให้ได้ครับอย่างแรกคือ สิ่งที่จะอยู่ใน kangzen ได้นะครับต้องท่านต้องใช้สินค้าครับต้องลองใช้ครับถ้าใช้ดีแล้วถึงบอกต่อได้ใช้ไม่ดีบอกต่อแล้วบางทีแบบคือบางทีเราไม่ได้ใช้แล้วไปบอกต่อคือมันไม่มีพลังเวลาพูดแล้วเวลาพูดไม่ต้องกังวล ขายด้วยความรู้ที่เรามีแต่ present ด้วยใจ คือเวลา คือบางครั้งเนี่ยเราก็คิดซะว่าเขาเป็นคนในครอบครัวครับคืออยากให้เขาได้ของดีๆเราก็ก็พูดไปตามความรู้ที่เรามีแต่ขายด้วยใจจริงๆปรารถนาดีกับเขาจริงๆไม่ใช่ พี่ พี่ต้องเอา ยู พี ไฟ นะ ทำไมล่ะหนูจะปิดยอด เนี่ยคือมันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยถูกไหมครับคือเราต้อง ขายด้วยความรู้ที่มีแต่ว่าคือเรา present ด้วยใจคืออยากให้เขาประสบความสำเร็จจริงๆแล้วถามว่าผมเริ่มต้นใหม่ๆเป็นไงผมท้อทุกวันบอกจริงท้อทุกวันแต่ทำทุกวัน บริหารกำลังใจด้วยการโทรหาแม่ทีม เข้ามาประชุม ประชุมไม่ได้ก็ออกไปทำงานท้ออีกก็โทรหาแม่ทีมท้ออีกก็เข้าประชุมก็ทำอย่างเงี้ยท้อทุกวันแต่ก็ทำทุกวันไม่เคยเลิกครับแต่ส่วนใหญ่ที่ไม่สำเร็จมันเลิกก่อน จริงๆแล้วก็ครองคน ถามจริงๆคือเราต้องรู้จักวิธีสร้างศรัทธาแล้วก็รักษาองค์กรบอกว่าจะไปไปต้องรับรู้จักรักษาคำพูดแล้วก็ผู้นำที่ดีนะครับบอกไว้เลยครับผู้นำที่ดีไม่ได้นั่งอยู่บนหัวคนครับผู้นำที่ดีนั่งอยู่ที่ไหนครับ นั่งอยู่ในใจคนครับต้องสามารถครองใจลูกทีมได้ผมไปออกไปทำสายงานกับท่านเอมรอนวิษณุอย่างเงี้ยครับคือถ้าไม่กินข้าวก็ไม่กินด้วยกัน คือถ้าอดก็คือบางทีลูกค้าเยอะไม่ทันกินข้าวบางทีลืมมัวแต่คุยกันบางทีกินน้ำแก้วเดียวอยู่จนถึงสองทุ่มอ่ะบางทีตั้งตั้งแต่ประมาณเก้าโมงสิบโมงก็คือจริงๆก็มีโอกาสแวะไปกินได้แต่ว่าก็ต้องรอ คือบางครั้งเขาก็ทำทำหน้าอยู่แต่ถ้าเราเกิดไปนั่งกินอย่างเงี้ยแบบบางคนไปแบบเดี๋ยวลูกทีมเราคิดไม่ดีแล้วก็ครองงาน บอกไว้เลยว่าที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ดวง ไม่ใช่ดวงนะครับเกิดจากการวางแผน ถ้าใครอาศัยดวงคิดว่า สำเร็จเพราะว่าห้อยสมเด็จหรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่สมเด็จธรรมดานะครับสมเด็จฮุนเซน <laughs> โอ้ มั่วจริงๆเลย <laughs> คืออยากให้ครองคือต้องวางแผนร้านที่เปิดเยอะๆเนี่ยร้านอาหารที่เปิดในขอนแก่นเนี่ย ที่เปิดเปิดปิดปิดเนี่ยถามจริงมีใครวางแผนให้ตัวเองเจ๊งไหม ที่เจ๊งเพราะไม่วางแผนครับต้องมาศึกษาดีๆครับแล้วสุดท้ายนะครับ หมดครับ หมดหรือยังครับ บอกไว้เลยอยากให้ทุกท่านตั้งใจทำอย่างต่อเนื่อง ตั้งใจทำหมั่นเข้าประชุมแล้วก็ ออกพบลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ใช่บางคนบอกต่อเนื่องสม่ำเสมอจำได้ไหม ปีละครั้งเขาก็เรียกสม่ำเสมอนะครับหนูออกไปหาลูกค้าประจำเลยปีละครั้ง อย่างสม่ำเสมอเดือนละครั้งก็สม่ำเสมอถ้ามีโอกาสจริงๆถ้าทำทุกวันได้ทำทุกวันครับจริงๆครับเราลุยอย่างหนักในวันนี้อาจจะขึ้น Crown Star โบนัสเดือนละแสนในอีกห้าปีข้างหน้าอาจจะรวยเป็นเศรษฐีในอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยดีกว่าจนจนตายใช่ไหมครับ ท่านอาจจะได้เบนซ์ในอีกห้าปีข้างหน้าดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งชาติใช่ไหมครับ ขอให้ทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็หกเดือนแสนหนึ่งปีล้านห้าปีเกษียณทุกคนครับสวัสดีครับ